สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีจ้ะเขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขาคิดถึงเราค่ะ เขาคิดถึงแต่เรา เขาเก็บ กอดเก็บความรู้สึกที่มีให้เราอยู่ในใจ แล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราให้เป็นถึงขั้นแบบ ซีเรียสจริงจังแต่งงานกินอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเขาก็เกรงกลัวคุณ เขาไม่รู้จะเข้าหาคุณอย่างไร เขาต้องรอสัญญาณหรือรอทรายรอสารอะไรบางอย่างจากคุณ เพื่อที่จะได้ติดต่อคุณพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ อยากจะพูดคุยกับคุณมากๆเลย แต่ไม่กล้าค่ะ อยากจะติดต่อสื่อสาร วันนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างนี้ค่ะ